มาต่อกันอีกคลิปครับ กับงานทดสอบอินเวอร์เตอร์ Hybrid On Off Grid ยี่ห้อ Anern รุ่นนี้รุ่น สามพันหกร้อย ครับ รุ่นโปร รุ่นนี้ที่พวกผมตามหาอยู่นะครับ เขาเลิกผลิตไปแล้วครับ แต่ใช้ดีมากครับ น่าเสียดายมาก ของดีๆทำไมไม่ผลิตต่อ ก็รุ่นนี้นะครับ เสียเยอะนะครับ ของพี่เพชรจอมทองส่งมานะครับ อะไรเป็นกองเลยครับ ก็มี MOSFET นะครับ ในด้าน ดี ซี to ดี ซี ระเบิดดำแบบนี้เลยครับ เครื่องมันเล็กนะครับ พยายามอย่าใช้เกินตัวครับ เครื่อง สามพันหกร้อย ก็ใช้อยู่ประมาณ สองถึงสามพัน ก็พอครับ ถ้าจะใช้เยอะๆก็ให้ใช้รุ่นใหญ่ๆไปเลยครับ เครื่องพวกนี้มันมีโปรเทคในตัวอยู่แล้ว แต่มันพังเพราะว่าเรากระชากเข้าไปเยอะเกินครับ จะให้ดีต้องมีชิโน timer นะครับ กั้นในด้าน เอ ซี out ด้วยครับ สายแบตเตอรี่สำคัญมากนะครับ สายด้าน เอ ซี in เอ ซี out นะครับ ควรจะเป็นเบอร์สี่ เบอร์หกครับ อันนี้ใช้ในการทดสอบเฉยๆนะครับ ใช้ระยะสั้นไม่มีปัญหา แต่ถ้าระยะยาวสายไฟเส้นเล็ก มันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟจากแบตเตอรี่เข้าเครื่องแล้วนะครับ เป็นแบตเตอรี่ เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ เก้าสิบสี่ แอมป์ครับ เพื่อทำการทดสอบ อะไรที่เราใช้นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เป็นของแท้นะครับ ดูชิป ชิปเต็มเลยนะครับ เบอร์เดิมด้วยครับ เป็นเบอร์หนึ่งร้อยสี่สิบแอมป์ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องนะครับ เครื่องต้องทำงานนะครับ เปิด มาแล้วนะครับ ตอนนี้มันบายพาสอยู่แปลว่าตั้งค่าในเมนูที่หนึ่งนะครับ ใช้งานด้านไฟฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนครับ มีการชาร์จด้วยเห็นไหมครับ เราไม่ต้องการใช้ไฟฟ้าชาร์จนะครับ เมนูที่หนึ่งตั้งเป็น เอส ยู บี นะครับ ผมจะตั้งเป็น เอส บี ยู เพื่อใช้ไฟโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับ แล้วเมื่อโซลาร์เซลล์หมดให้ใช้แบตเตอรี่นะครับ เมื่อแบตเตอรี่หมดก็ให้ใช้ไฟฟ้าครับ U ก็คือ Utility แปลว่าไฟฟ้านะครับ ชาร์จ หกสิบ แอมป์เลยนะครับ ต้องดูด้วยนะครับว่าใช้แบตเตอรี่กี่แอมป์ ถ้าแบตเตอรี่ หนึ่งร้อย นะครับ ให้ชาร์จที่ สามสิบ แอมป์ครับ เมนูที่แบตเตอรี่ สองร้อย แอมป์นะครับ ให้ตั้งไว้ สี่สิบ แอมป์ แบตเตอรี่ สามร้อย นะครับ ให้ตั้งที่ ห้าสิบ แอมป์ครับ ก็ตั้งให้เหมาะสมด้วยนะครับ ไม่งั้นก็จะพังแบบนี้แหละครับ ชนิดแบตเป็นเจลนะครับ ผมใช้แบตลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ผมจะตั้งเป็น use นะครับ ข้ามไป ชาร์จจากการไฟฟ้า สามสิบ แอมป์นะครับ ตัวนี้ตั้งก็ได้ไม่ตั้งก็ได้ครับ แต่ก็กั้นไว้นะครับ ส่วนมากก็จะเอาไฟฟ้าชาร์จในช่วงที่มีฝนนะครับ แล้วก็กลัวไฟดับนะครับ เราก็จะมีไฟสำรองไว้ในช่วงที่ไฟดับครับ เมนู สิบสอง นะครับ ตั้งไว้ ยี่สิบสาม นะครับ อันนี้ก็คือตัดไปใช้การไฟฟ้าที่ ยี่สิบสาม โวลต์นะครับ ถ้าแบตเตอรี่ใครตั้งลงต่ำได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเป็นตระกูลลิเธียมนะครับ ควรตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ อันนี้กลับมาใช้แบตนะครับ เมื่อแรงดัน เมื่อมีการชาร์จนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ สูงจนถึงค่าที่เราตั้งไว้ในเมนูที่ สิบสาม นะครับ มันจะตัดมาใช้ตัดไฟฟ้าออกนะครับ กลับมาใช้แบตเตอรี่ ตัวนี้นะครับที่ทำให้ไฟฟ้าชาร์จเมื่อกี้นะครับ เขาตั้งเป็น เอส เอ็น ยู ก็คือใช้ทั้งไฟฟ้าแล้วก็โซลาร์เซลล์ชาร์จนะครับ ผมตั้งเป็น โอ เอส โอ เอาไฟฟ้า เอาโซลาร์เซลล์ชาร์จอย่างเดียวนะครับ อันนี้เสียงปุ่มกดนะครับ การแสดงหน้าจอนะครับ ลองดูในคู่มือได้นะครับ ข้ามไปเมนูที่ ยี่สิบหก นะครับ โอ้ ตั้งไว้ที่ ยี่สิบแปดจุดสอง นะครับ ถามว่าได้ไหมกับ เอ็น เอ็ม ซี ก็ได้นะครับ แล้วก็เมนู ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นโวลต์ลอยนะครับ มันจะมาเต็มที่เมนูนี้นะครับ ตั้ง ยี่สิบเจ็ด ก็ได้นะครับ ที่จริงเมนู ยี่สิบหก กับ ยี่สิบเจ็ด ไม่ควรต่างกันมากนะครับ แต่ต้องสูงกว่านะครับ เมนูที่ ยี่สิบหก ต้องสูงกว่าครับ สักจุดห้านะครับ ก็คือแรงดันชาร์จต้องสูงกว่าโวลต์ลอยอยู่แล้วนะครับ บางคนตั้งเท่ากันครับ มันอาจจะไม่ถึงโวลต์ลอยก็ได้ครับ เมนู ยี่สิบเก้า นะครับ ก็คือต่ำตัด shutdown ถ้าแรงดันของแบตเตอรี่ต่ำจนถึงเมนูนี้นะครับ แล้วไม่มีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ เครื่องมันจะปิดให้เราเลย ข้ามไปเมนู สามสิบห้า นะครับ โอ้ สามสิบเจ็ด นะครับ ตั้งเป็น off grid ครับ ถ้า ถ้าตั้งเป็น เอช วาย ดี on grid มันจะทำงานนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำ ไม่แนะนำให้ใช้ on grid ครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้มันไม่มีการย้อนนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันตัดไฟฟ้าออกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีการชาร์จด้วยนะครับ ถ้าตั้งค่าถูกต้องแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ เอาปิดไฟ เอ ซี ขออภัยนะครับ แสงมันเข้านะครับ ดับไปแล้วนะครับ ต่อไปจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องครับ เพื่อทดสอบในด้าน Boost Buck Converter ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ตอนนี้เราตั้งค่าถูกต้องแล้ว ต้องมีการชาร์จนะครับ แล้วตอนนี้แดดก็ดีด้วย มีการชาร์จแล้วนะครับ สถานะด้านบนนะครับ สถานะไฟนี้ครับ มันบ่งบอกได้นะครับ ถ้าเป็นสีแดงก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ ถ้าเป็นสีฟ้าใช้ไฟจากการไฟฟ้า ถ้าเป็นสีม่วงหรือว่าสีชมพูนี้ครับ ก็คือใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ครับ ชาร์จกี่แอมป์นะครับ กดดูได้นะครับ ขึ้นมา ยี่สิบ ยี่สิบสอง เราตั้งไว้ที่ สามสิบ ครับ มันก็คงจะต้องค้างที่ สามสิบ มีบวกลบด้วยนะครับ บางคนซีเรียส ตั้งไว้ สามสิบ มันทำไมเกินครับ เกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรครับ <coughs> นะครับ ก็ถือว่าปกตินะครับ ในด้าน charger ปิด ปิดไฟจากแผงนะครับ รอหน้าจอดับ ดับไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะเปิดสวิตช์ power ครับ มีไฟออกมาแล้วนะครับที่ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ เครื่องนี้เสียหนักนะครับในด้าน ดี ซี to ดี ซี ทางที่ใช้เบอร์ใหญ่ด้วยนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่น สามพันหกร้อย จะมีอยู่ สิบสอง ตัวครับ ถ้าเป็นรุ่น หกจุดสอง ก็จะมีอยู่ สิบหก ตัวครับสำหรับ มอสเฟต อันนี้เสียยกแถบนะครับ เอาละ เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดครับ ที่ ห้าพัน วัตต์ครับ โอ้ เตือน ศูนย์เจ็ด แล้วนะครับ ลืมไปนะครับ เครื่องนี้ สามพันหกร้อย นะครับ แต่ทดสอบ ห้าพัน ไม่ได้ครับ เครื่อง สามพันหกร้อย ทดสอบสัก สามพันห้าร้อย ดูนะครับ ว่าจะเตือนหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เพิ่มมาเป็น สองพัน ครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย ครับ เป็น สองพันสี่ร้อย บวกอีก ห้าร้อย ครับ เป็น สองพันแปดร้อย บวกอีก ห้าร้อย ได้ไหม เป็น สามพันสามร้อย นะครับ ยังไม่เตือนครับ สามพันสามร้อย บวกอีก สองร้อย เตือนแล้วนะครับ สามพันห้าร้อย เตือน ศูนย์เจ็ด ก็คือเครื่องนี้นะครับ สามพันหกร้อย วัตต์ ครับ เป็นรุ่น เอ เอ็น เอส ซี ไอ ศูนย์สอง ขีด Pro นะครับ ขีด สามพันหกร้อย นะ ก็คือ สามพันหกร้อย วัตต์ ตัวนี้ ใช้โหลด สามพันห้าร้อย เตือน ศูนย์เจ็ด เลยครับ ศูนย์เจ็ด ก็คือ overload เดี๋ยวผมจะทดสอบ ห้า นาทีนะครับ ถ้าผ่านก็คือผ่าน ตอนนี้ใช้แบตเตอรี่เพียวๆ เป็นกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แอมป์เลยนะครับ กับระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ ใช้โหลด สามพัน กว่ากินกระแสเยอะกว่า โอ้ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด แล้วนะครับ ต้องลดโหลดแล้วครับ สองพันสี่ เปิดยังไงไม่ให้เตือน สามพันสาม ก็เตือนแล้วนะครับ ทดสอบโหลดได้ที่ สามพัน วัตต์ครับ เมื่อกี้เตือนที่ สามพันห้าร้อย พอเปิดได้สักพักนะครับ เตือนที่ สามพันสามร้อย เลย ทดสอบโหลดที่ สามพัน แล้วกันนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ลดลงเหลือ ยี่สิบสองจุดสอง ถ้าแรงดันแบตเตอรี่มันลดลงแบบนี้นะครับ มันจะกินกระแสเยอะกว่าเดิมครับ เดี๋ยวขอไฟแผงเข้าช่วยดีกว่านะครับ ตอนนี้แบตผมต่ำไปแล้ว เปิดไฟแผงเข้ามา ดูนะครับ ถ้ามีการใช้ไฟจากแผง ไฟตัวนี้จะเป็นสีชมพูครับ อ่า เปลี่ยนแล้วเห็นไหมครับ เอาละ การกินกระแสของแบตเตอรี่ต้องลดลงนะครับ ดูได้นะครับว่าไฟจากแผงมาเท่าไหร่ ไฟจากแผงมา พันสาม พันสอง พันสาม ใช้โหลด สามพัน ครับ ไฟจากแผงมาได้ไม่ถึงครึ่งครับ โอ้ ตอนนี้แดดหุบครับ ตอนนี้แดดหุบ ตอนนี้นะครับเราตั้งค่าเป็น เอส บี ยู นะครับ ตั้งค่าตามปกติตามมาตรฐานที่เราใช้นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าร่วมนะครับ มันจะ standby รอเฉยๆนะครับ มันจะไม่มีการใช้ ตอนนี้จ่ายไฟ เอ ซี เข้ามาแล้วนะครับ โอ้ มันบายพาสนะครับ แปลว่าโหลดของเราเกินนะครับ เอาปิด เอ ซี ก่อน มีไฟ เอ ซี ใช้โหลดเยอะครับ มันบายพาสการไฟฟ้าไปเลยครับ เมื่อกี้ ถ้าโหลดลดนะครับ มันจะตัดการบายพาสนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูครับ ตอนนี้ทดสอบในด้าน ดี ซี to ดี ซี และภาคอินเวอร์เตอร์ก่อนละกันครับ คลิปแบบนี้ครับ หลายๆคนชอบมาก แล้วก็เอาไปบอกๆต่อๆกันนะครับ มี เอฟ ซี ทักมาบอกด้วยครับ ว่ามี ลูกค้าท่านหนึ่งครับ เอาไปโพสต์ในกลุ่ม ครับ แล้วก็ประมาณว่าอยากให้ช่างอื่นทำแบบช่างเอ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ แล้วก็มีช่างหลายๆท่านด้วยครับทักเข้ามา บอกว่าอย่าตั้งมาตรฐานสูงเกินไปว่ะ ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันนะครับ ก็ทำได้ก็ทำครับทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่มีใครว่าอะไรหรอกครับ อันนี้คืออุปกรณ์เรามีให้ทดสอบครับ เราก็สามารถทดสอบ overload ได้ครับเราใช้แบตเตอรี่ทดสอบกันเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ switching ทดสอบโหลดแบบนี้ ครับใช้ switching มันจะดึงได้ไม่เต็มที่นะครับเราใช้แบตเตอรี่เหมือนใช้งานจริงๆกันเลยนะครับ ก็ทดสอบให้ดูแบบนี้เห็นไหมครับ ทดสอบยาวๆกันเลยครับ หลายคนที่ซื้ออินเวอร์เตอร์เข้ามาครับอย่างรุ่น สามพันหกร้อย ครับ ไม่มีใครที่จะใช้ครึ่งเดียวหรอกครับ เท่าที่สังเกตดู มีถามเข้ามาเยอะเลยนะครับเครื่อง สามพันหกร้อย ใช้ได้เต็มที่กี่วัตต์ จะเอาแบบนั้นเลยนะครับ เหมือนซื้อจักรยานยนต์มาครับวิ่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะ ขับให้มันถึงหนึ่งร้อยยี่สิบยาวๆเลยครับ ใช้นานๆมันก็พังแน่นอนครับ ต้องทนุถนอมมันหน่อย เอาละครับทดสอบให้ดูเท่านี้ครับ ในการดึงโหลดที่ สามพัน ครับมีไฟจากแผงเข้าร่วมครับ ก็ถือโอกาสทดสอบในด้านบูสต์บัคด้วยครับ เมื่อกี้นะครับมันมีการบายพาสเนื่องจากว่าเราใช้โหลดเยอะนะครับเดี๋ยวจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าใหม่นะครับ มาดูกัน อ่าตอนนี้มันบายพาสนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตัดไปแล้วนะครับก็คือถ้าเป็นสีฟ้านะครับใช้ไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้โหลด จะลองลดโหลดดูนะครับ ถ้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับแปลว่ามันติดหลายอย่างนะครับแบตเตอรี่ต่ำด้วยครับ นะมันไม่ตัดบายพาสออกไปเลยครับ แรงดันแบตเตอรี่มันต่ำนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่ โวลต์นะครับ มันไม่ถึงเมนูที่ สิบสาม นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะชาร์จได้เร็วหรือเปล่ามันไม่มีแดดด้วยนะครับ เมนู สิบสาม ตั้งไว้ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมครับ แรงดันแบตเตอรี่มีที่ ยี่สิบสี่ ตอนนี้ <coughs> มีหลายคนนะครับเมนู สิบสาม ตั้งฟูลแบบนี้นะครับ ฟูลก็คือว่าเต็มนะครับ แบตเตอรี่ต้องเต็มก่อนนะครับมันถึงจะตัดไฟฟ้าออก ตั้งไว้ยี่สิบห้าแล้วกันครับ ตอนนี้ มีที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ถ้าแรงดันมีที่ ยี่สิบห้า มันก็จะ ตัดไฟจากการไฟฟ้าออกไปนะครับ มีแดดอ่อนๆนะครับ ชาร์จที่ ยี่สิบเก้า แอมป์ จะรอดูได้หรือเปล่าว่ามันจะตัดบายพาสออกไป นะครับ ตอนนี้แรงดันของแบตเตอรี่มีที่ ยี่สิบสี่จุดเก้า นะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ถ้าแรงดัน ไปแตะ ยี่สิบห้า นะครับ มันจะตัดไฟฟ้าออกไปทันที ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่า ย้ำนะครับ เป็นการทดสอบ เมนูที่ สิบสอง และ สิบสาม ควรต่างกันประมาณ สามถึงสี่ โวลต์นะครับ ถ้ามันใกล้กันเกินมันจะมีปัญหา ตอนที่มันบายพาสนะครับ ก็คือว่าถ้าแรงดันของแบตเตอรี่มันต่ำจนถึงเมนูที่ สิบสอง มันจะตัดไฟฟ้าเข้าไปจ่ายให้โหลดแบบนี้นะครับ แต่พอจ่ายให้โหลดปุ๊บ มันตัดแบตออกไปแล้วนะครับ แรงดันแบตเตอรี่มันจะสวิงขึ้นมานะครับ สมมติว่าตัด ยี่สิบสี่ แรงดันแบตอาจจะขึ้นมาที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เลยนะครับ มันไปแตะเมนูที่ สิบสาม เมนู สิบสาม มันก็จะตัดไฟฟ้าออกครับ แล้วมันก็จะตัดสลับไปสลับมานะครับ เพราะว่าแรงดัน มันใกล้เคียงกันนะครับ เอาละครับ มาแตะ ยี่สิบห้า แล้ว ตัดไปแล้วนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันไปตัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้ ตัดการไฟฟ้าออกมาใช้แบตนะครับ แรงดันแบตขึ้นมา ยี่สิบสี่จุดเจ็ด ถ้าแรงดันแบตเตอรี่ต่ำจนถึง ยี่สิบสี่ มันก็จะตัดไฟฟ้าเข้าอีกนะครับ แบบนี้ สลับไปมาครับ ก็เลยไม่แนะนำให้ตั้งค่าใกล้กันนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ ในเมนูที่ สิบสอง และ สิบสาม ควรห่างกันนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ โวลต์นะครับ นี่ เมื่อกี้เราตั้ง ยี่สิบห้า เมื่อมีการชาร์จจนถึง ยี่สิบห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ มันจะตัดไฟฟ้าออกไปทันทีนะครับ กลับมาใช้แบต ตอนนี้ผมจะตั้งค่า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบหกจุดห้า อ่ะ ครับ ก็อยู่ที่ชนิดแบตของแต่ละคนด้วยนะครับ เห็นว่ามันตัดไฟฟ้าไปแล้วนะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอลำพูน สวัสดีครับ